เลยนะคะ เราสามารถนำไปผสมกับดินปลูกแถวตามตลาดแถวที่ใกล้บ้านเรานะคะ เราสามารถนำไปผสมได้เลยคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใช้ได้เลย แกลบหมักจะทำให้ดินของเรานะคะ ดินที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยโป่งร่วนซุยแล้วก็เพิ่มธาตุอาหาร เพราะว่า ธาตุอาหารที่อยู่ในแกลบหมักเนี่ยมีขี้วัว แล้วก็มีจุลินทรีย์ต่างๆเนาะ ขายยังไง เมื่อสักครู่นะคะ แฟนลองกดเข้าไป สำหรับลูกค้าใหม่เห็นว่าลด 150 บาท ตอนนี้ก็คือเหลืออยู่แค่ 50 บาทนะคะ
ส่งฟรีด้วย
สำหรับลูกค้าใหม่นะ แต่ถ้าเพื่อนเคยช้อปปิ้งใน TikTok แล้วลองกดเข้าไปดูไม่ขายอยู่เป็นเซตนะคะ เซตหนึ่งจะมีอยู่ 10 ถุง เซตหนึ่งมี 10 ถุงก็ราคารวมมาแล้วก็คือ 200 บาทนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบคุ้มมาก ลองกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่เป็นสาวๆที่แบบว่าไม่ได้ปลูกเยอะหรือว่าอยากจะลองปลูกก่อนก็